เพจดังแฉยิบค่ะ ผู้วิเศษรายต่อไป ถามชาวนครว่าไง อาจารย์เชียง จูบพระอุเชน พระคู่บุญพ่อท่านคล้าย กลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลไปแล้วนะคะ กับการเปิดเผยผู้วิเศษคนต่อไปค่ะ ซึ่งที่เพจบิ๊กเกรียนนะคะ เขาได้ชี้เป้าไปที่อาจารย์เชียงปัณวิทย์ค่ะ หรือดร.ปัณวิทย์พิบูลธนาภิรมย์นะคะ ซึ่งก็เป็นหมอดูชื่อดังที่มีดารารู้จักกันมากมายค่ะ แล้วก็ยังเคยออกรายการทีวีดังๆในประเทศไทยเนี่ยอีกนับไม่ถ้วนเลยนะคะ โดยต้องบอกว่ากระแสดังกล่าวนี้นะคะ ก็มีมานานนะคะ เกือบจะ2สัปดาห์แล้วนะคะ พูดถึงประเด็นของพระอลงกตหมอบี เจนญาณทิพย์นะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่สังคมไทยเนี่ยเฝ้าจับตาดูอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยที่ผ่านมานะคะ คุณพุทธอภิวรรณก็ได้มีคำพูดบอกใบ้เกี่ยวกับผู้วิเศษรายต่อไปนะคะ ในช่องของพุทธทอล์คค่ะว่ามีคนใหม่อีกแล้ว ซึ่งรายนี้ดังมาก เป็นคนที่ดาราก็ขึ้นตรงเยอะ เพื่อนพี่หนุ่มศรัทธาเขาด้วยหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ ผมไม่ได้บอกว่าเขาผิดนะ แต่ว่าก็มีการชวนทำบุญอีกแล้ว ไม่แน่ใจว่าเอาวัดไปอ้างหรือไม่อย่างไร แต่ว่าพระไม่ได้เงิน นี่แหละค่ะ โดยเฉพาะคำพูดที่ว่าเพื่อนพี่หนุ่มศรัทธาเขาด้วยหรือเปล่านะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยที่เพจของบิ๊กเกรียนค่ะ เขาก็มีการโพสต์ รูปภาพนะคะของอาจารย์เชียงหมอดูชื่อดังนะคะ ที่กล่าวไปเนี่ยค่ะ ถ่ายรูปร่วมกับคุณมดดำคชาภาค่ะ แล้วก็มีดีเจเชาเชานะคะ อยู่ในภาพด้วยนะคะ ซึ่งเขาก็เล่าไว้นะคะ บอกว่า สารตั้งต้น เชียงพรมแดง เป็นผู้อย่างรู้ผู้วิเศษกำลังถูกตรวจสอบในหลาย ๆ เรื่อง เหมือนกับบีกงสี คือ ใช้บัญชีธนาคารชื่อตัวเองบัญชีเดียว รับระดมทุนสร้างบุญ สร้างสถานปฏิบัติธรรม สร้างพระสร้างเทพในสถานที่ตัวเอง เขียนยันเองมีนิมิต และนอกจากนี้ค่ะที่เพจบิ๊กเกรียนเขาก็เปิดข้อมูลออกมารัวๆนะ มาอีกหลายโพสต์ด้วยกันคุณผู้ชม และยังโพสต์เกี่ยวกับเรื่องที่เป็นประเด็นดราม่าล่าสุดด้วยนะคะ คือโพสต์ที่เป็นภาพของอาจารย์เชียงค่ะ จูบรูปปั้นนะคะของพระอุเชนนะคะ พระอุเชนนี่ต้องบอกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของนครศรีธรรมราชเลยทีเดียวนะคะ และนอกจากนั้นยังเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในความดูแลของกรมศิลปากรด้วยนะคะ ซึ่งคนทั่วไปเนี่ยต้องบอกว่าไม่สามารถที่จะเข้าถึงมาแตะต้องหรือมาทำอะไรก็ได้ได้แบบนี้นะคะ ซึ่งนอกจากนี้ค่ะก็ยังปรากฏอีกภาพหนึ่งนะคะที่ พระอุเชนนั้นมีสร้อยคอนะคะเต็มองค์ไปหมดเลยนะคะ ซึ่งสร้อยคอเนี่ยคาดว่าเป็นของบรรดาลูกศิษย์ค่ะ เอามาคล้องไว้ที่องค์ของพระอุเชน บิ๊กเกรียนเนี่ยเขาโพสต์ข้อความระบุว่า ถามชาวบ้านลูกหลานคนนครศรีธรรมราช ลูกศิษย์วัดสวนขัน เคยได้เอาสร้อยคอมาคล้องพระอุเชนแบบพวกเศรษฐีสาธุของเชียงพรมแดงทำไหม แล้วก็อีกโพสต์หนึ่งนะคะ ก็ยังระบุว่าผู้วิเศษทำได้ พระอุเชนอายุ 1,600 ปี เป็นโบราณวัตถุ ขึ้นทะเบียนกรมศิลปากร ประดิษฐานอยู่วัดสวนขัน นครศรีธรรมราช ชาวบ้านนครศรีธรรมราชเคารพศรัทธากราบไหว้บูชา และทั้งชีวิตก็ไม่เคยได้แตะต้อง เชียงพรมแดงนำมาเคลมทำให้ลูกศิษย์เห็นว่าเป็นเพราะบารมีของผู้วิเศษ จนเกิดความเลื่อมใส แล้วก็ยังมีเรื่องเหยียบพระธาตุเจดีย์โชว์บารมีให้ลูกศิษย์เห็น บิ๊กเกรียนก็เอามาให้ชม เขาบอกว่ารอแป๊บเดียวเดี๋ยวจะเอามาให้ชมนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยที่เพจเขาก็เปิดภาพนั้นไปเรียบร้อยแล้วแหละ แต่ว่าประเด็นยังไม่หมดแค่นั้นนะคุณผู้ชม เพราะว่านอกจากนี้นะคะ ที่เพจบิ๊กเกรียนเนี่ยเขาก็ยังโพสต์รายละเอียดอื่นๆไว้อีกนะคะ โพสต์ยาวมากเลยนะ บอกว่าเฉลย คือเป็นการเฉลยไวรัลที่ทุกคนยังคาใจอยู่ว่าเป็นใครยังไงแล้วเขาทำอะไร ทำไมถึงได้มาเปิดหมอดูหรือผู้วิเศษคนนี้อาจารย์เชียงคนนี้นะคะ เขาก็ไล่มาเป็นข้อๆเลย เขาบอกว่า 1 ยันที่เคยเขียนบนฝ่ามือ ให้ดาราให้ลูกศิษย์ลูกหา จะบอกว่าได้นิมิตจากองค์พ่อพระพิฆเนศ เรื่องนี้ไม่จริง เรื่องจริงก็คือนั่งเขียนในกระดาษเอาเอง แล้วเอาไปให้บุคคลหนึ่งดู ซึ่งคาดว่าสนิทกันเนี่ย ให้ดูว่า อันไหนสวย อันไหนดูขลัง เรื่องนี้เนี่ยมาจากผู้มีพระคุณเล่าให้ฟัง บิ๊กเกรียนก็เลยเอามาเป็นข้อมูลในการตรวจสอบ ข้อ 2 เวลาบวงสรวงไม่ว่าจะดอกไม้ของเซ่นไหว้ ห้ามไปหาหรือนำมาเองนะ เพราะว่าอาจจะไม่ถูกใจองค์เทพ อาจารย์เชียงอ้างอย่างนั้นนะคะ ก็เลยต้องควักเงินบุญผ่านให้ทีมงาน เรื่องนี้เปิดเผยโดยเพื่อนสนิทที่อยู่ในทีมที่แตกกันออกมา เพราะว่าสุดท้ายไปขัดแย้งกันเรื่องเงินเงินทองทองค่ะ ข้อ 3 คำพูดหลัก ใครทำบุญกับเชียงพรมแดง จะให้พูดว่าเศรษฐีสาธุ เรื่องนี้หนึ่งในคณะบุญที่เห็นพฤติกรรมสุ่มเสี่ยงก็เอามาเล่าให้ฟังนะคะ แล้วยังบอกว่า อาจารย์เชียงเนี่ยชอบไปฟังหมอลักษณ์กับหมอช้างว่าเขาทายดวงว่าอะไร แล้วก็เอามาสรุปรวมกัน แล้วก็บอกว่าองค์พ่อบอกมา ข้อ 4 นิสัยเย่อหยิ่งไม่เอาญาติพี่น้อง ซึ่งก็มักจะมีสายตาคำพูดดูถูก วันไปงานศพแม่เชียง เชียงทำตัวเหนือคนอื่น เดินเหินกับพระในวัดตลอดเวลา แล้วก็มีสาวๆหน้าตาดีมาด้วยหลายคน เหมือนดาราในหนังนี่อันนี้ญาติญาติพูดนะคะ ซึ่งเชียงแตกต่างจากตอนเด็กมาก ตอนเด็กๆก็เป็นเด็กติดเกมติดหรู ตามรอยแม่กับน้ามาทำอาชีพเข้าทรงมาตลอดชีวิต ส่วนเรื่องที่พีคสุดๆเนี่ยที่เพจบิ๊กเรียนนะคะเขาบอกว่าใฝ่รู้จากการชอบไปฟังหมอลักษณ์หมอช้างทำนายทายทักดวง เขาทายว่าอย่างไรก็เอามาสรุปรวมกันแล้วก็บอกว่าเป็นการฝันบ้าง องค์พ่อให้มาบอกบ้าง สรุปทุกอย่างก็คือการอุปโลกขึ้นมา ต่อยอดจากการเริ่มต้นดูลายมือ เข้าหาพระดัง ตีสนิทดาราศิลปิน ออกรายการทำทริปบุญ เปิดระดมทุนทำโครงการเกี่ยวกับความดี เอาละค่ะคุณผู้ชมเพื่อความแฟร์นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ล่าสุดอาจารย์เชียงเขาก็ได้เปิดเผยในรายการข่าวมันเขี้ยวของช่อง 8 นะคะ ถึงกระแสข่าวผู้วิเศษรายใหม่ที่บอกว่าพระไม่ได้รับเงินโดยตรงตามยอดนะทำให้หลายวัดเนี่ยไม่ยอมร่วมบุญกับอาจารย์เชียง เจ้าตัวเนี่ยเขาบอกมาแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่าเขารู้ข่าวนะ เขาไม่ได้ตกใจกับข่าวที่เกิดขึ้น ถ้าอยู่ในพื้นฐานความดี การไปทำบุญที่ต่างๆ ก็จะมีการโอนเข้าวัดโดยตรง ปีนี้ก็มีทำบุญใหญ่ 4-5 มูลนิธิ ก็โอนโดยตรงไปที่มูลนิธิ แต่ก็มีบางครั้งที่เป็นส่วนตัว เช่น การทำหนังสือสวดมนต์เอาไว้แจก ก็จะมีการกำหนดเจ้าภาพว่ากี่คน รายชื่อก็จะไปอยู่ในหนังสือ มีเอกสารตรวจสอบได้ การโอนเงินส่งวัดให้วัดที่บอกว่าไม่ตรงกัน มันจะไม่ตรงได้ยังไง เพราะเป็นการโอนตรงที่วัด ตลอดชีวิตความสุขของตนเองคือการได้เห็นผู้อื่นมีความสุข เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะคุณผู้ชม ว่าที่กำลังจะถูกหมายเรียกหรือกำลังจะเกิดเป็นปากเป็นเสียงคดีความอะไรกันเนี่ยนะคะ จะเป็นหมอดูหรือผู้วิเศษรายไหนนะคะ ถ้าในมุมมองของบิ๊กเต่าเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าบิ๊กเต่าเล็งใครอยู่นะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยโพสต์จากเพจบิ๊กเกรียนนะคะเขาก็ระบุออกมานะคะ บอกว่าบิ๊กเกรียนแจ้งข่าวกองปราบจ้องผู้วิเศษมีญาณหยั่งรู้ 3-4 คน คิวแรกปพกสอันนี้ตัวย่อนะคะปปลาแล้วก็พอพานกอไก่ซอโซ่นะคะปพกส กับจ ยทนะคะยอหญิงทอทหารนะคะ พร้อมด้วยลูกคู่ตัวตึงด้วยนะคะ ก็เป็นอันว่าข่าวสารจากบิ๊กเกรียนนะคะ เขาแจ้งมานะคะ ทีนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ เป็นบทสรุปนะคะ ใครจะไปชี้แจงอะไรยังไงนะคะ หรือเรื่องราวนะคะ ของหมอดูผู้วิเศษต่างๆนั้น จะมีใครโผล่ขึ้นมารายใหม่อีกหรือเปล่าก็ต้องติดตามดูกันต่อไปค่ะ